ทั้งคู่เพิ่งเปิดตัวว่าคบกัน
หนูแบบนอนไม่หลับทั้งคืนต้องทำ
ดีใจไหมเอาดีใจไหมก่อน
ดีใจครับผมตอบ ช่วงบอกความในใจ
เขาก็ไลน์มา พิมพ์ยาวมากเรารู้สึกว่าเราจะเชื่อได้หรือเปล่ามีช่วงที่เขาก็ไปคุยเขาก็นี่นี่เขาคุยกับคน บางที คิดมาตลอดเลยว่าเราก็ไม่ได้อยากมีแฟนเรา happy อยู่แล้วแต่พอมีคนหนึ่งที่แบบเขาเป็นแบบนี้แบบจนเรารู้สึกว่า นอกจากชอบอยู่คนเดียวแล้วเราก็รู้สึกว่าแบบอยากมีเขาในชีวิตด้วย
คือผมเป็นคนพูดเยอะอยู่แล้วไง เออแล้วเห็นออกล่าสุดเห็นมันไม่พูดอะไรเลยยิ้มอย่างเดียวอะไรเงี้ย มันเป็นผมว่ามันเป็นสไตล์เขามันเป็นตัวตนเขามากกว่าก็น่ารักดีอะไรเงี้ยครับคือผมเป็นคนพูดเยอะอยู่แล้วไงผมพูดจนสนิทกับเขาอ่ะ เออตอนแรกเขาก็ไม่ได้พูดกับผม เป็นเป็นคนเรียบร้อยครับเป็นคนเรียบร้อยอยู่กับผมเขาก็พูดปกตินะครับเขาสบายใจแหละผมว่าถ้าเขาสบายใจที่จะพูดกับใครอะไรเงี้ยเขาก็พูดอะไรเงี้ยครับเออแล้วเห็นออกล่าสุดเห็นมันไม่พูดอะไรเลยยิ้มอย่างเดียวอะไรเงี้ย
กดติดตามช่องเจ้าแม่ละครทาง YouTube และ Facebook กดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งแจ้งเตือน